สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาทำตัวหนังสือนะคะ อยู่บน ถนนภาพถนนเส้นนี้นะ โดยจะมีแบบรูปแบบของมีตัวเป็นเงาเนาะ เป็นเงาแบบ perspective แบบ ตามตัวอย่างนะ เดี๋ยวครูจะเอาตัวอย่างให้ดูอ่ะ นะแบบนี้นะคะ ก็คือเป็นเงาอยู่ด้านล่างแบบกับหัวด้วยนะคะ เป็นเงาจริงๆเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเริ่มต้นเดี๋ยวเรา ทำตัวหนังสือกันก่อนนะคะทำตัวหนังสือก็คือ กด T นะคะ กด T ที่คีย์บอร์ดนะคะ กด T ที่คีย์บอร์ดนะ ให้มันบุ๋มลงไปที่เครื่องมือนะคะ ถ้าเครื่องมือบุ๋มลงไปแล้วคลิกขวาแล้วคลิกค้างนะ เราเลือกตัวบนสุด horizontal type tool นะคะ ตรงนี้ เสร็จปุ๊บเราก็มาคลิกที่รูปภาพนะคะ คลิกหนึ่งที นะคะ คลิกหนึ่งทีปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีตัวหนังสือ Lorem Ipsum ก็คือเป็น เรียกง่ายๆเป็น demo ของมันนี่แหละ อันนี้เดี๋ยวเราก็เปลี่ยน เราจะพิมพ์อะไรลงไปก็พิมพ์ลงมันตรงนี้เลยนะคะ พิมพ์ได้เลย คือไม่ต้องมาแบบตีตารางเป็นสี่เหลี่ยมอะไรเงี้ยนะคะ พอคลิกปุ๊บเราก็พิมพ์ได้เลยนะคะ สมมติครูพิมพ์ คำว่า road นะคะลงไป แล้วเปลี่ยนเครื่องมือเป็น move tool นะคะ ก็คือคลิก กด Ctrl T นะคะ Ctrl T อย่าลืมว่าเวลาเราจะทำเครื่องมืออะไรนะคะ ต่อเนื่องไปจากการทำตัวหนังสือเนี่ยต้องเปลี่ยนเป็นเครื่องมือเป็น move tool ทุกครั้งนะคะ เสร็จปุ๊บครูก็ขยายตัวหนังสือเนาะ ขยายเสร็จปุ๊บก็ เอามาวางไว้ตรงถนนแบบนี้นะคะนี่ครูใช้ตัวหนังสือเป็น สีขาวนะคะ เสร็จแล้วกด enter หรือว่ากดเครื่องหมายถูกตรงด้านบนตรงนี้นะคะ เพื่อเคลียร์เครื่องมือนะคะ อ่ะอันนี้ไอ้ตัวที่เป็นเงา อันนี้ครูก็จะ copy มันออกมานะคะ วิธีการ copy มี 2 แบบก็คือ อ่ะถ้าเป็น Ctrl J ครูกด Ctrl J ปุ๊บนะคะ ตรง layer เนี่ยมันก็จะเพิ่มตัวหนังสือขึ้นมา แต่มันจะซ้อนกันเป๊ะเลยนะ บางทีครูก็ไม่ค่อยทำวิธีนี้นะคะCtrl Z กลับหลังก่อน บางทีครูใช้ กด Alternate ค้างไว้นะ Alt ค้างไว้เนาะพอกด Alt ค้างไว้เนี่ยปุ๊บ เมาส์เนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็น หัว ซ้อนกันแบบนี้สีดำสีขาวซ้อนกันนะคะ แต่พอครูก็คลิกเมาส์แล้วก็ลากมันออกมา มันก็จะแบบ ตามมือเราออกมาเลย อันนี้ใช้สำหรับทั้งตัวหนังสือทั้งรูปภาพได้หมดเลย เมื่อเรา Copy มาแล้วนะคะ เราก็กด Ctrl T คลิกขวา เวลาคลิกขวาเนี่ย ถ้าเราคลิกขวาไม่ถูกที่เครื่องมือก็ไม่ออกมานะ ถ้าเราไปคลิกขวาตรงท้าย layer นะคะ ตรงท้าย layer เครื่องมือมันก็จะออกอีกแบบหนึ่ง อันนี้ครูกด Ctrl T นะคะ Ctrl T และคลิกขวาเครื่องมือก็จะออกอีกแบบหนึ่งนะคะ จะไม่เหมือนกัน อันนี้ครูเลือกเป็น Flip Vertical นะคะ พอเลือก Flip Vertical ปุ๊บเนี่ยนะคะ ตัวหนังสือนะ มันก็จะกลับทางทันทีเลยนะคะ อันนี้เนี่ยครูก็ขยับเข้าไปใกล้นิดหนึ่งนะคะให้มันเป็นเหมือนเงาจริงๆนะ เสร็จนะกด Ctrl T อีกรอบหนึ่งเนี่ยเราจะดึงให้มันลักษณะเป็น perspective ออกมาเนาะเป็นคล้ายๆแบบว่าสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ คราวนี้เนี่ยเวลาเราจะดึงให้มัน per เนี่ยนะสังเกตว่าพอเราคลิกขวาปุ๊บ perspective เนี่ยกลายเป็นสีเทาทันทีเลยก็แสดงว่าใช้ไม่ได้นะอันนี้เราก็เลยต้องปรับนะปรับ layer นี้เนี่ยให้เป็น layer รูปภาพ ตอนนี้มันเป็น layer ของตัวหนังสืออยู่ก็คือเป็นตัว T อยู่ข้างหน้านี่คือ layer ตัวหนังสือ เดี๋ยวเราจะปรับมันให้เป็น layer รูปภาพนะคะ ก็ไปคลิกขวานะคะ คลิกขวาตรงท้าย layer ด้านท้ายนะ คลิกหัวกับคลิกท้ายไม่เหมือนกันนะคะ คลิกหัวมันจะออกอีกแบบหนึ่ง อันนี้คลิกด้านท้ายจะมีเครื่องมือนี้ออกมา Rasterize ท้ายนะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นเครื่องมือที่จะทำให้มันเป็น layer รูปภาพนะคะ คลิกหนึ่งที พอคลิกหนึ่งที layer เปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนและเปลี่ยนเป็น layer รูปภาพธรรมดา อ่ะ คราวนี้กลับมาที่ตรงตัวหนังสือนะ กด Ctrl T นะคะ คลิกขวาคราวนี้ Perspective ขึ้นมาแล้วนะ Perspective ขึ้นมานะ คลิก Perspective แล้วก็เอาเมาส์ลงมาเนาะ เราดึงออกมานะ เอาเมาส์ดึงออกมาค่อยๆดึงนะ ดึงมาทางด้านล่างนะคะ นะ ตัวหนังสือก็จะเปอออกมาเลยนะคะ แบบนี้นะ เราก็ดึงดูลักษณะพอเหมาะนะคะครูดึงแค่นี้นะ แล้วกดเครื่องหมายถูก เสร็จปุ๊บเนี่ย พอตัวหนังสือมันอาจจะชัดไปหน่อย มันไม่เหมือนเงาเลย ครูไปตรง layer นะคะ ที่มีคำว่าปกติมันจะเป็นคำว่า normal ตรงนี้เนาะ แล้วก็ครูคลิกสามเหลี่ยมลงมานะ ครูก็ลากลงมาเรื่อยๆ ครูก็มาดูตรง overlay กับ soft light นะคะ ว่าเอาสีไหนดีนะคะโอ้เอา overlay ดีกว่า ก็คลิก overlay นะคะ แล้วก็ไปดูตรง opacity ครูอาจจะopacity ก็คือการทำให้มันจางนะคะ จางลงนะ opacity ครูก็ทำให้มันจางลงหน่อยหนึ่งอาจจะสักประมาณนี้มาครูทำประมาณนี้นะคะ ส่วนตัวหนังสือตรงด้านบนเนี่ยเราก็ ชุดบนเนี่ยนะคะเดี๋ยวครูปรับแต่งมันหน่อยนะคะ โดยการใส่เอฟเฟกต์ นะคะ ก็ไปที่ blending option คลิกขวา blending option หรือใช้ FX ตรงนี้ก็ได้นะคะ FX ตรงนี้ก็มี blending option เหมือนกันเนาะ คลิกขึ้นมานะคะ พอคลิกขึ้นมาเสร็จปุ๊บเราก็มาดูแล้วจะทำอะไรกับมันได้บ้างนะคะ ครูคลิกไปที่ตัวแรกเลย bevel and emboss นะคะ มันก็จะดันนูนขึ้นมานิดนึงเนาะดูจากตัวอย่างตรงนี้ก็ได้นะคะ แต่ดูจากตัวหนังสือมันจะเห็นชัดนะ เนาะแล้วครูก็คลิก เวลาคลิกก็คลิกไปเต็มๆแบบนี้เลยให้มันเป็นขึ้นสีเทาอย่างนี้เนาะแล้ว structure มันจะออกมานะคะนี้เราสามารถเลือกได้เลยว่าจะ depth ขนาดไหน ให้มันสูงขนาดไหน up down side นะคะ พอเราเขยื้อนไปปุ๊บเนี่ยมันจะเขยื้อนตามเลยเนาะว่ามันจะ depth แบบไหน depth up depth down นะคะ อันนี้แล้วแต่นะคะ ลองดูแล้วแต่ชอบนะคะ ครู depth ประมาณนี้เสร็จปุ๊บครูไปที่ ลองดู inner นะลองดู inner ครูใช้ inner shadow inner shadow บางคน ใส่เข้ามานิดนึง inner shadow นะคะ ว่าโอเคไหม โอเคก็ปรับแต่งนะ angle ปรับได้นะคะ opacity กลับได้ตรงนี้ใช้ครูใช้เป็น multiply นะคะ เสร็จปุ๊บกดโอเคออกมานะคะพอกดโอเคออกมาตรงนี้เนี่ย นะถ้ามีเอฟเฟกต์เนี่ยมันจะต่ออยู่ข้างล่างอยู่แล้วนี้เราก็ลองปิดตาดูซิถ้าไม่มีเอฟเฟกต์เป็นแบบนี้นะคะ มีเอฟเฟกต์เป็นแบบนี้ นะคะ อันนี้ถ้าสวยแล้วเราก็สามารถเซฟได้เลย นะคะอันนี้ก็คือเป็นวิธีการตกแต่ง นะตัวหนังสือนะตกแต่งรูปภาพนะให้มีลักษณะของ เงาจางๆอยู่ด้านล่างนะคะ